สิ้นสุดการรอคอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี จิ้งจอกสยามทำได้ ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ เล่าสู่ฟังหลังเกม เลสเตอร์ปราบเชลซี คว้าแชมป์ FA CUP สมัยแรก หลังจากผิดหวังในนัดชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้ว สี่ ครั้ง เลสเตอร์ซิตี้ก็ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จ หลังผงาดคว้าแชมป์ FA CUP สมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการเฉือนเอาชนะเชลซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยชัยชนะนัดนี้ต้องยกเครดิตให้กับกุนซือและนักเตะของทัพจิ้งจอกสยามที่เฉียบขาดมากกว่าทางฝั่งของเชลซี เกมนี้มีหลายประเด็นน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรุกสุดฝืดของสิงห์บลู หรือจะเป็นสถิติใหม่ของเบรนดอน ร็อดเจอร์ เรามาเจาะลึกเล่าสู่กันฟังหลังเกมทีละเรื่องกันเลยครับ กับประเด็นแรก เชลซี แนวรุก จืดสนิท เกมนี้โทมัส ทูเคิลใช้งานฮาคิม ซีเยก เมสันเมาส์ และติโมแวร์เนอร์ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ถึงแม้ว่าในเกมนี้เชลซีจะเป็นฝ่ายครองบอลได้ส่วนใหญ่ในครึ่งแรก แต่ปัญหาก็คือทั้งสามของแนวรุกยังต่อกันไม่ติด ส่วนเวเนอร์น่าจะจบสกอร์ได้ดีกว่านี้ในหลายๆจังหวะ จนกระทั่งกุนซือสิงห์บลูต้องแก้เกมด้วยการส่งคัลลัม ฮัดสันโอดอย และคริสเตียน พูลิซิชซึ่งทำให้สร้างโอกาสได้จะแจ้งมากยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือทูเคิลสลับตำแหน่งให้ริสเจมไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กส่วนเซซ่า อัสปิลิกเวต้าขยับมาเล่นเป็นวิงแบ็กขวาแทน ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้คาดว่าเป็นเพราะทูเคิลต้องการนักเตะที่มีความเร็วในการตามกองหน้าตัวจี๊ดอย่างเจมมี่ วาร์ดี้ เขาทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่มันคงต้องแลกด้วยประสิทธิภาพเกมบุกทางฝั่งขวาลดน้อยลงไป เนื่องจากอัสปิลิกเวต้ายังทำเกมในพื้นที่ในสุดท้ายไม่ดีมากนัก ประเด็นที่สอง แคสเปอร์ ชไมเคิลเหนียวโคตรโคตรแน่นอนว่าหลังจากที่เชลซีตกเป็นฝ่ายตามหลัง พวกเขาต้องโหมบุกกระหน่ำเข้าใส่อย่างไม่ยั้งเป็นธรรมดา ซึ่งต้องชมเกมรับที่ยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ซิตี้ที่ไม่เสียประตูในเกมนี้ แต่คนที่ทำให้ทีมไม่เสียประตูที่เราจะต้องสู่ฮกนั่นก็คือแคสเปอร์ ชไมเคิล ครั้งแรกเขาปฏิเสธลูกโหม่งของอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างเบนซินเวลในช่วง สิบสาม นาทีก่อนหมดเวลา ก่อนจะมาโชว์สุดยอดเซฟ ปัดลูกยิงของเมสันเมาส์ในกรอบเขตโทษได้อย่างเหลือเชื่อ จนอลันเชียเลอร์ตำนานนิวคาสเซิลยังบอกเลยว่านี่คือ สอง ลูกเซฟสุด world class ในขณะที่แกรี่ลินเกอร์ อดีตยอดหัวหอกชาวอังกฤษกล่าวเพิ่มอีกว่า เขาคือคนที่โดดเด่นมากในช่วงเวลาสำคัญ เขาคือกัปตันที่ยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ เขาคือลูกไม้หล่นใต้ต้นนั่นเอง ประเด็นที่สาม วันของเจลมอง กองกลางของเชลซีขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวอยู่แล้ว โดยเฉพาะในรายของเอ็นโกโลกองเต้ที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากในช่วงนี้ แต่เกมนี้ต้องยอมรับว่ากองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ก็ดีไม่แพ้กัน และแน่นอนว่ายูริเจลมองคือผู้ชนะของเกมนี้อย่างแท้จริง ตั้งแต่ย้ายมาจากอันเดอร์เลชเจลมองก็ทำผลงานโดดเด่นจนยึดตัวจริงมาโดยตลอด และนี่เป็นอีกเกมที่เขาโชว์คุณภาพความเป็นมิดฟิลด์ box to box ให้เห็นเรื่องเกมรับก็ช่วยตัดบอลได้หลายครั้ง ส่วนเกมบุกยังทำประตูจากการยิงไกลสุดสวยอีกด้วย ผู้บรรยายเกมนี้อย่างเจแมนจีนัสยังออกปากชมว่าเจลมองคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามเกมนี้ เขาเยือกเย็นมากเวลาเล่นกับบอล ไม่เพียงแค่เจลมองจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมคนที่สามที่ยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพต่อจากเอเดนอาซาปี สองพันสิบแปด และเควินเดบรอย สองพันสิบเก้า แต่ยังเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้คนแรกที่ยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนับตั้งแต่เคนคีเวิร์ดยิงในปี หนึ่งเก้าหกสาม ประเด็นที่สี่ โรเจอร์เดินตามรอย เมื่อคลาวดิโอ รานิเอรีโดนปลดออกจากตำแหน่ง มันดูเป็นเรื่องยากที่เราจะเห็นภาพเลสเตอร์ชูถ้วยแชมป์อีกครั้ง แต่คนที่สามารถลบล้างความคิดเหล่านี้ได้ก็คือแบรนดอน โรเจอร์ผู้นี้นี่เอง แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่การนำแชมป์ เอฟ เอ คัพมาสู่สโมสรเป็นสมัยแรกก็ดีไม่แพ้กัน เขาสร้างทัศนคติและวัฒนธรรมจนช่วยให้ The Fox จิ้งจอกสยามยืนหยัดสู้กับทีมใหญ่ในลีกอังกฤษ การลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ปีติดต่อกัน มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งต้องชมบอร์ดบริหาร และคุณอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาที่สนับสนุนผู้จัดการทีมคนนี้อย่างเต็มที่ ก่อนหน้านี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นคนเดียวที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยทั้งในประเทศสกอตแลนด์และอังกฤษ แต่ตอนนี้โรเจอร์เป็นอีกคนที่ทำได้แล้ว เขาสมควรได้รับเครดิตมากมายสำหรับความสำเร็จในวันนี้ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ ห้า เชลซีต้องลืมความพ่ายแพ้และรีบกลับมา น่าเสียดายที่เชลซีต้องพบกับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ พวกเขาอุตส่าห์ผ่านทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ในรอบรองชนะเลิศ อย่างไรก็ตามมันคงไม่ใช่เวลาที่ทีมต้องมานั่งเสียใจ เพราะพวกเขาต้องรวบรวมสมาธิทั้งหมดกลับมาให้เร็วที่สุด เพราะยังมีภารกิจใหญ่อีกสองอย่างเหลืออยู่ ความปราชัยต่ออาร์เซนอลในเกมลีกนัดล่าสุด บวกกับชัยชนะของหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดทำให้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซีเริ่มสั่นสะเทือน ดังนั้นสองนัดสุดท้ายพวกเขาจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ โดยโทมัส ทูเคิลจะได้รีแมตช์กับเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในวันอังคาร ซึ่งผู้แพ้อาจทำให้ชวดโควต้าแชมเปี้ยนลีกเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้แฟนเชลซีคงหวังว่านักเตะสิงห์บลูจะใช้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนและเป็นแรงผลักดันให้สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกใหญ่นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปลายเดือนนี้ และทั้งหมดนี่คือเล่าสู่กันฟังหลังเกมจิ้งจอกสยามทำได้คนไทยทำได้ สิ้นสุดการรอคอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีเลสเตอร์ซิตี้กับการคว้าแชมป์ FA CUP สมัยแรก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ